ทุกครั้งในการเดินทางด้วยจักรยานของผม เมื่อได้ผ่านเส้นทางเส้นนี้ ผมมักพบเรื่องราวต่างๆมากมาย เสน่ห์แห่งริมคลองภาษีเจริญ สร้างความรู้สึกดีๆ เยียวยาผมจากสังคมเมืองได้อย่างมากทีเดียว ทั้งการสัญจรยามเช้า และความมีน้ำใจในเส้นทางเล็กๆแห่งนี้บนทางเล็กๆเส้นนี้ผมมักจะได้พบและทักทาย ลุงสนั่น ป้าสะอาด และโกะเสมอ ถ้าไม่ใช่ด้วยความรัก ตายายทั้งสองคงไม่ทนจำเจอยู่บนเรือมาแสนนาน บรรยากาศชวนให้ผมนึกถึงเพลงชายคลองของคุณรพินทร์ภูไทย นักร้องผู้ล่วงลับยิ่งนัก
พายเรือลอยลำมาตามชายคลองทิวทัศน์น่ามองอยู่ริมสองฝั่ง ซบตาสาวน้อยรอยช่าง เธอสวยจังนั่งอยู่ริมฝั่งคลอง
ลุงสมพิษวัย แปดสิบสอง ปี คืออีกหนึ่งคนคลองที่แปลขยะในคลองเป็นรายได้ เรามักได้ทักทายกันเสมอ
เก็บอะไรบ้างครับ
ก็พร้อมนะเนี่ยไอ้นี่ขวดเขือเพาะเอาหมดอะ
อ๋อ
กระป๋องนมผงนมเอาหมด
อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณลุง
แปดสิบกว่า
แปดสิบกว่าแล้ว
แปดแปดสองแล้ว
ยังพายเรือแข็งแรงอยู่เลย
ขาไปไม่ไหว
อ๋อ
ขาขาเดินไปไม่ได้แต่พายเรือไปได้
ครั้งหนึ่งเมื่อต้องปั่นแยกจากคลองออกสู่ถนน ผมพบยายท่านหนึ่ง เข็นซาเล้งเก็บของเก่า ล้อมาตกอยู่ริมทาง การได้ช่วยเล็กๆในวันนั้น ยังเป็นความสุขในใจผมเสมอ ในทุกครั้งที่ผมคิดถึงเรื่องนี้ มันเป็นเสน่ห์ในการเดินทาง เสน่ห์แห่ง ริมคลองภาษีเจริญ
โชคดีครับยาย
อิทธิพลบารมีเกรียงไกร นักข่าวพลเมือง ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย รายงาน